สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัฒนันท์ หยาดเฉลิมนะครับ ชื่อเล่นชื่อมาร์ควันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเอ่อรามเกียรติ์นะครับ ตอน พระรามยกทัพข้ามมหาสมุทรไปตั้งมั่น ใกล้กรุงลงกานะครับ เมื่อพระรามแล้วก็ทัพนะครับ ตั้งมั่นอยู่ใกล้เขากันธมาลีอยู่หลายวันนะครับ พระรามจึงปรึกษากับสุครีพและเหล่าเสนานะครับ ถึงเรื่องการยกทัพข้ามมหาสมุทรไปเกาะลงกานะครับ เสนานะครับ จึงทูลว่าจะนำทัพไปด้วยฤทธิ์ต่างๆของตนนะครับ บ้างก็ว่าจะโน้มพระเมรุบรรพตเป็นทางใหญ่ไปนะครับ บ้างก็ว่าจะวิทน้ำในมหาสมุทรให้แห้งเลย แล้วก็เดินไปได้เลย บ้างก็ว่าจะเนรมิตสำเภานะครับลำใหญ่ให้แล่นไป แต่ว่าชามพูราชนะครับ ทูลว่าเหล่าเสนาเนี่ยต่างมีฤทธิ์มาก และก็จงรักภักดีนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าคิดจะทำเนี่ยก็สำเร็จได้ไม่ยาก แต่ว่าเช่นนั้นมันจะไม่สมพระเกียรติของพระราม ควรให้ไพร่พลทหารนะครับ มาขนหินทำเป็นถนนนะครับ ให้ยกทัพไปได้ จึงจะสมพระเกียรติของพระรามครับ พระรามเห็นชอบนะครับ จึงมอบให้หนุมานกับนิลพักษ์เนี่ยคุมวานรเมืองหินขินกับเมืองชมพูนะครับ ให้มาขนหินมาจองถนนแล้วก็ไปเกาะลงกาครับ แล้วก็มีสุครีพนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบครับ ระหว่างที่กำลังขนหินอยู่เนี่ย นิลพักษ์ก็ยังโกรธหนุมานอยู่ครับ เรื่องที่ลอบไปพาตัวท้าวชมมหาชมพูพานไป ถวายแก่พระรามครับ ทำให้ตนนะครับรู้สึกอับอายครับ จึงแกล้งเอ่อขนหินมาสี่ก้อนนะครับ แล้วก็ร้องเรียกให้หนุมานรับนะครับ แล้วตนเองก็ปล่อยหินมาพร้อมกันทีเดียวสี่ก้อนเลย แต่หนุมานเนี่ยครับ ก็ใช้มือรับไว้ได้หมดเลย แล้วพอถึงคราวหนุมานเนี่ยเป็นเป็นคนยกหินนะครับ ก็เอาหินเนี่ยมาผูกกับเส้นขนบนตัวให้แบบเต็มตัวเลยครับ แล้วก็ร้องเรียกครับให้นิลพักษ์รับครับแล้วนิลพักษ์ก็เลยบอกว่าให้โยนลงมาทีละสี่ก้อนครับ แต่ว่าหนุมานเนี่ยบอกว่าที ทีนายังปล่อยลงมาให้หมดได้เลยครับ แล้วก็ พอพูดดังนั้นเสร็จปุ๊บก็สลัดหินลงมา ให้หมดทั้งตัวเลยครับ แล้วทั้งสองนะครับ ก็เลยเริ่มสู้กันในที่สุดครับ แล้วก็พระรามเนี่ยก็เลยได้ยินเสียงนะครับ ก็เลยส่งให้พระลักษณ์เนี่ยไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วพอพระลักษณ์เห็นเนี่ยก็เลยทั้งสองคนเนี่ยก็เลยโดนลงโทษเลยครับ ฝ่ายทหารยักษ์นะครับ ที่เห็นว่า เอ่อพวกพระรามเนี่ยครับกำลังต่อถนนมาอยู่ครับ ก็เลยรีบไปแจ้งทศกัณฐ์ครับ ทศกัณฐ์จึงขอให้นางสุพรรณมัจฉาครับ สั่งให้พวกปลาเนี่ยคาบหินไปทิ้งให้ สุครีพเห็นว่าก้อนหินหายไปนะครับ เลยสั่งให้หนุมานไปดูครับ แล้วก็พอหนุมานลงไปนะครับ ก็เห็นพวกปลาเนี่ยกำลังขนหินไปทิ้งอยู่ครับหนุมานก็เลยชักตรีเพชรออกมาฟาดฟันปลาให้ตายครับ แล้วก็เหลือบไปเห็นนางสุพรรณมัจฉาครับ ที่รูปร่างเป็นเอ่อหญิงสาวสวยงามครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมีหางเป็นปลาครับ หนุมานนะครับ จึงเข้าไปไล่จับนางครับ แล้วนางก็เลยตกใจมากครับเลยจึงร้องขอชีวิตแล้วก็บอกว่าทศกัณฐ์เป็นคนสั่งนางมาครับ นางจึงบอกว่านะครับ หากหนุมานยอมไว้ชีวิตนางไปครับ จะจะสั่งให้พวกปลาเนี่ยคาบหินมาไว้ดังเดิมครับ แล้วหนุมานก็เลยยอมไว้ชีวิตนางไปครับ แล้วก็เกิดหลงรักนางสุพรรณมัจฉาครับ เลยได้นางสุพรรณมัจฉาไปเป็นภรรยาครับ นางจึงสั่งให้พวกปลาครับเออขนหินไปไว้ดังเดิมครับ และถนนก็เสร็จภายในกำหนดเจ็ดวันครับ สุครีพจึงไปทูลพระรามให้ทราบครับ ฝ่ายนางสุพรรณมัจฉาเนี่ยเลยเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาครับ แล้วก็กลัวว่าทศกัณฐ์เนี่ยจะโกรธครับ จึงไปที่ริมฝั่งแล้วก็เอาลูกออกมาครับ แล้วนางก็บอกว่าพ่อของมัสานุนะครับชื่อหนุมานครับ แล้วก็มีเขี้ยวเป็นเพชรนะครับ แล้วก็หางเป็นดาวเป็นเดือนครับ ฝ่ายพระรามนะครับ เมื่อหนุมานและก็สุครีพเนี่ยไปแจ้งว่าถนนเสร็จแล้วครับ พระรามก็เลยสั่งว่าให้เตรียมทัพยกไปครับ เมื่อพระอินทร์ทราบนะครับ ก็ได้ประทานราชรถพร้อมมาตุลีสารถีนะครับ เพื่อให้สมพระเกียรติของพระรามครับ แล้วพระรามก็เลยไปตั้งมั่นอยู่ที่เชิงเขามรกตครับ ไม่ไกลจากกรุงลงกามากครับ แล้วก็ที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่มีชัยภูมิดีครับ แล้วพระรามก็เลยปรึกษากับพวกเสนาผู้ใหญ่ครับ แล้วก็สุขีว่าจะเอายังไงต่อ พวกเสนาผู้ใหญ่เลยบอกว่าถ้าเรารบยกทัพตะลุยไปเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะเอาชนะได้โดยง่าย แต่ว่าเนี่ยมันจะไม่สมพระเกียรติของพระรามครับ ควรจะส่งองคตให้ไปเจรจาก่อน เพราะว่าว่าทศกัณฐ์เนี่ยอาจจะยอมแต่โดยดีครับ แต่ว่าถ้าหากไม่ยอมเนี่ยก็จะยกทัพโจมตี พระรามเห็นชอบนะครับ จึงส่งองคตเนี่ยไปเจรจาครับ องคตจึงไปที่เหาะไปที่กรุงลงกาครับ แล้วก็พังประตูเข้าไปนำราชสารไปให้ทศกัณฐ์ เมื่อทศพังเมื่อทศกัณฐ์ได้ฟังนะครับ ก็โกรธมาก แล้วก็อ้างว่านางสีนาเนี่ยบอกตนว่าขอตามไปด้วยครับ แล้วก็พระรามที่แท้จริงก็เป็นแค่มนุษย์ครับไม่มีคุณ องคตนะครับ จึงท้าความไปถึงทูตขอนตีเสียงครับพระอนุชาของทศกัณฐ์นะครับ ที่ถูกพระรามสังหาร ทศกัณฐ์นะครับ เมื่อได้ฟังก็แค้นมาก แล้วก็บอกว่าองคตเนี่ยไม่รู้บุญคุณบิดาครับ แล้วก็พลานด่าว่าองคตต่างๆมากมายครับ เมื่อองคตได้ฟังเลยครับ ก็เยาะเย้ยทศกัณฐ์ต่างๆนานาครับ จนทศกัณฐ์เนี่ยกริ้วจัด แล้วก็ส่งเสนายักษ์ให้ไปจัดการครับ แต่ว่าองคตเนี่ยครับก็จัดการได้หมดครับ แล้วก็เหาะกลับไปทูลเรื่องราวที่ไปเจรจามาให้พระพระรามฟังทุกประการ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเรื่องรามเกียรติ์ตอน พระรามยกทัพข้ามมหาสมุทรไปกรุงลงกานะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ขอบคุณครับ